สั่งให้คุมเข้มแนวชายแดนนะคะทางตมเนี่ยมีการเพิ่มเฝ้าระวังยังไงบ้างคะ
จริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็โดยท่านผบ.ตร.ท่านสั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.เนี่ย ได้ คุมเข้มแล้วก็ให้คณะทำงานสืบสวนปราบปรามการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยบูรณาการการข่าวกับหน่วยงานความมั่นคง แล้วก็ให้แต่ละบช.ทำแผนสกัดกั้นนะครับตามแนวพรมแดนโดยเฉพาะในเรื่องของพรมแดนธรรมชาติที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนดูในเรื่องของด่านต่างๆที่เป็นเส้นทางในการลำเลียงเข้ามายังพื้นที่ชั้นใน ให้มีความเข้มในเรื่องของการปฏิบัติส่วนแผนต่างๆนั้นให้มีการประสานงานกับทหารปกครองในพื้นที่ ในส่วนพื้นที่ชั้นในก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ความมั่นคงทหารตำรวจเนี่ยช่วยประสานงานกับหมู่บ้านตำบลอำเภอในเรื่องของการหลบหนีเข้ามาอยู่ในที่ต่างๆซึ่งอาจจะมีการเผยแพร่เชื้อให้กับทางประชาชนได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ทางสำนักงานแห่งชาติและตม.ภูธรตำรวจตชด.ได้ทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองให้ได้มากที่สุด
จุดที่พบในมีการลักลอบบริเวณจุดไหนต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆตอนนี้เราก็เฝ้าระวังทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งภาคเหนือภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ภาคตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือแต่ที่จะนำเรียนก็คือมีความแตกต่างกันทางด้านกายภาพซึ่งจำเป็นจะต้องใช้วิธีการที่อาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็ลักษณะของพื้นที่แต่ละชนิดจะได้ใช้กำลังคนก็ไม่เท่ากันครับ
ที่มีแรงงานหลุดเข้ามาเนี่ยถือว่าทางเจ้าหน้าที่เราหละหลวมไหมครับท่าน
จริงๆต้องดูเป็นเคสไปซึ่งเราได้มีการขยายผล การจับกุมทุกคดีนะครับว่าได้เข้ามาทางช่องทางไหน แล้วก็ยังมีเรื่องของการติดตามว่าใครเป็นคนพาเข้าและจะไปอยู่ตรงจุดไหนปลายทางที่ไหน ก็คงจะต้องมีการรวบรวมในเรื่องของพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับคนที่นำพาแล้วก็มีการซ่อนเร้นหรือว่า มีการปกปิดนะครับที่อยู่ของบุคคลที่ลักลอบเข้ามาทุกกรณีครับ